นายเนตร พักตรา รัฐมนตรีกัมพูชา โพสต์ภาพอ้างว่าไทยยิงปืนใหญ่ถล่มโรงพยาบาลสำเปาลุน ทำให้พลเรือนเสียชีวิต 10 ราย บาดเจ็บ 60 ราย แต่ภาพที่เจ้าตัวเอามาโชว์ กลับฟ้องความจริงแบบหลีกไม่พ้น 1. ถนนที่บอกว่าโดนปืนใหญ่ตก ไม่แตก ไม่พัง ไม่มีหลุม ไม่มีซากระเบิดกระจัดกระจาย พื้นยังเรียบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ถ้าโดนปืนใหญ่จริง พื้นต้องระเบิดเป็นหลุมขนาดใหญ่ 2. กระสุนปืนใหญ่ถูกวางตั้งไว้เฉยๆ ไม่จมหายลงพื้น ไม่กระเด็น ไม่ทิ้งร่องรอยแรงกระแทกใดๆ ดูยังไงก็เหมือนขนมาวางถ่ายรูปมากกว่าถูกยิงมาจริง 3. ประวัติก็เคยจัดฉากแบบนี้มาแล้ว อย่างภาพลูกระเบิดวางข้างโอ่งที่ถูกจับโป๊ะแตกไปก่อนหน้านี้ สคริปต์เดิมยังคงใช้ซ้ำ ทั้งหมดนี้สะท้อนชัด นี่ไม่ใช่หลักฐานการโจมตี แต่คือการสร้างภาพหวังโยนความผิดให้ไทย ทั้งที่เหตุการณ์ยิงเข้าฝั่งไทยของตัวเอง ไม่เคยพูดถึง ไม่เคยมองว่าตัวเองทำอะไรผิดเลย ความจริงมันอยู่ตรงหน้า ไม่ต้องแต่งเติมอะไรทั้งนั้น